สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ ห้า ลีกครับ คู่แรก น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ พบกับสเปอร์ ทีมฟอเรสต์ยังเก็บชัยไม่ได้ตลอด ห้า เกมลีกท้ายสุด แนวรับเปราะบางกันสุดๆ แถมเกมนี้ยังต้องเปิดบ้านเตรียมรับมือกับทัพไก่เดือยทอง ที่เรียกความมั่นใจกลับมาได้จากเกมล่าสุดที่ชนะนิวคาสเซิล สี่ ประตูต่อหนึ่ง คาดว่าเกมนี้สเปอร์น่าเชียร์กว่า คู่ที่สอง มึนเช่นกลัดบัค พบกับแวร์เดอร์ เบรเมน ทีมแวร์เดอร์ เบรเมน ฟอร์มนอกบ้านยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ บวกกับเจ้าถิ่นอย่างมึนเช่นกลัดบัค ตลอด เจ็ด เกมเหย้าที่ผ่านมายังไม่แพ้ให้ใครเลย คาดเกมนี้มึนเช่นกลัดบัครับเต็ม คู่ที่สาม เจนัว พบกับยูเวนตุส ทีมยูเวนตุสชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง จาก สิบห้า นัดที่ลงแข่งในลีกเก็บ สิบสี่ คะแนน รั้งรองจ่าฝูง ขณะที่เจนัว ปราชัย สี่ เกมติดทุกรายการที่ผ่านมา ฟอร์มเป็นรองชัดเจน ฟันธง เจนัว แพ้ชัวร์ คู่ที่ สี่ โอซาซูน่า พบกับราโย บาเยกาโน ทีมโอซาซูน่ายังเอาชนะใครไม่ได้ตลอด หก เกมลีกหลังสุด เสมอ สาม แพ้ สาม แม้เกมนี้จะได้ลงบูในบ้านก็ยังไม่น่าหวัง ฉะนั้นเลือกเชียร์ ราโย บาเยกาโน ชัวร์กว่าเยอะ คู่ที่ ห้า โมนาโก พบกับโอลิมปิก ลียง ทีมโอลิมปิก ลียง ชนะ สอง แพ้ สาม จาก ห้า เกมลีกที่ผ่านมา ส่วนโมนาโกกำลังมั่นใจจากผลงานชนะติด สอง นัดท้ายที่ผ่านมา บวกกับเกมเหย้าสุดแข็งแกร่งที่หลุดแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นตลอด เจ็ด เกมเหย้าท้ายสุด ฟันธง โมนาโก โหดกว่า ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ